ก็ ถ้าเมื่อแพ็กเกจแบบนี้เราก็สามารถเก็บในอุณหภูมิห้องได้ เพราะว่าก็เป็นแพ็กเกจที่ซีลมาดีแล้ว เราก็ไม่ได้แบบเปิดกล่อง แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราต้องการจะเปิดนำตัวอย่างข้างในมาใช้ในการทำงานเนี่ยเราก็จะต้อง เอาออกมาแล้วเนี่ยเราก็จะต้องควรทำแห้งตัวอย่างนั้นอีกครั้งหนึ่ง เพื่อให้ตัวอย่างนั้นเนี่ยลดความชื้นลงก่อนที่จะปิดกล่อง แล้วก็นำไปบรรจุอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยความชื้นก็จะกลับเข้าในตัวอย่าง แล้วถ้าเราเอาตัวอย่างเก็บเข้าไปในกล่อง โดยที่ความชื้นมันยังมีอยู่ มันก็อาจจะทำให้ตัวอย่างเนี่ยเสื่อมคุณภาพได้ แล้วจริงๆแล้วเนี่ยเราอาจจะไม่จำเป็นที่ต้องทำการจัดจำแนกก่อนที่เราจะทำแพ็กเกจแบบนี้ เราอาจจะจัดจำแนกทีหลังก็ได้ เมื่อระยะเวลาที่เรามีระยะเวลาว่าง เพราะช่วงในการเก็บเห็ดเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเราจะเก็บเห็ดในช่วงฤดูฝน ซึ่งปีหนึ่งก็จะมีอยู่ช่วงเดียวเท่านั้นเองในแต่ละพื้นที่ก็จะมีไม่หลายช่วง แล้วก็ระยะเวลาสั้น ในช่วงที่เห็ดขึ้นเยอะๆ เราก็อาจจะทำการเก็บเห็ดไปก่อน แล้วพอถึงช่วงที่ไม่มีเห็ดให้เก็บ เราก็ถึงค่อยมานั่งทำการจัดจำแนกได้ การจัดจำแนกจากตัวอย่างแห้งเนี่ย ทำง่ายกว่า เพราะว่าลักษณะของเซลล์เนี่ยค่อนข้างจะแข็งแล้ว แล้วก็เวลาตัด section ด้วยเซลล์แข็งๆเนี่ยก็จะตัดง่ายกว่าที่เป็นเห็ดนิ่มๆค่ะ และเดี๋ยวเราก็จะไปดูการจัดจำแนกกัน